สวัสดีจ้า อ่ะ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องทำอะไรนะ
น้ำพริกเผา
ทำอะไรนะครับ
น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผาเหรอครับ
ครับ
วันนี้เรามาดูเลยว่าเป็นอย่างไร วันนี้เรามาดูเลยนะครับผม อ่า เนื่องจากนอกเรื่องโปรเสริมไปแล้วนะครับ ก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ
อืม เกี่ยวอะไรกับน้ำพริก
อ่า
เอ้าได้เผลอปิดไฟอีกเอ้า
อันนี้ก็คือ
เดี๋ยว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  ปิดไฟ เปิดไฟก่อน
อันนี้คือน้ำพริกนะครับ อ่า ที่เราทำประมาณนี้เลย นะครับ อ่า นี่ครับ น้ำพริกกำลังเป็นไงครับ มีควันลุกไหมครับ
อืม
<laughs>
เดือดคัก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 แล้ว
ใช่ครับ ตอนนี้นะครับ
รอ
อ่า
ผัดให้เขาหอมหอม
อยากให้ดูเลยนะครับ
ผัดให้เขาหอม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 ก่อน
อันนี้ขายน้ำพริกเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
นะ
ขายน้ำพริกเท่าไหร่แล้วครับ
ขาย
อันนี้ยีเหรอครับ
ใช่
ขายน้ำพริกเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
นะ
ขายน้ำพริกเท่าไหร่แล้วครับ
กิโลละสามร้อยเก้าสิบ
กิโลละสามร้อยเก้าสิบเหรอครับ
อืม
อ่า มันก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ อ่า แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ เราเตรียมนะครับ ก็จะมีอันนี้เลยนะ นี่คืออะไรครับเนี่ย นี่คืออะไรครับ อันนี้
น้ำปรุง
น้ำปรุง แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เครื่องปั่นด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย นะครับ อ่ะ ในครัวของผมก็จะประมาณนี้
กินไหวอ่ะเริ่มฉุนแล้วนะ
เลย นะครับ อ่ะ นี่ครับ สูตรนี้ที่ผมทำเป็นน้ำพริกนะ ใครที่จะซื้อ ผมก็ ลองมาสนับสนุนผมด้วยนะครับ ในช่องพีรพลมีเดีย หรือช่องบีมชาแนล นะครับ ก็ตามนี้กันเลย นะครับ อ่า วิธีการทำสูตรไม่ยากนะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ อ่า <coughs> นี่ครับ อ่า สูตรมันใกล้ครับ อ่า เป็นสีอะไรครับเนี่ย
สีแดง
<coughs> ฉุนนะครับเนี่ย
อืมผัดให้เขา
นี่ครับ
แตกมัน ให้เขาแตกมัน
อ่า โอเคนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็คือใครที่ต้องการที่จะดูคลิปเกี่ยวกับน้ำพริกก็มาลองกดซื้อได้เลยนะครับ ที่ใต้ล่างคลิปหรือมาสนับสนุนก็ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องใบมากดให้ผมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ <laughs> บ๊ายบายครับ